กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ใน map Second Piece นะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำหมัดทัตสึมากิกับหมัดของนัตสึนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็บอกเลยว่าสองหมัดนี้ค่อนข้างเป็นหมัดที่ทำง่ายนะครับผมนะแล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลย ในการที่จะทำนะครับผมนะใช้เวลาเออถ้าตั้งใจหาจริงๆมันก็ไม่นานหรอกนะครับผมนะ แต่ก็อาจจะต้องใช้ดวงนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะก็ก่อนที่จะไปดูวิธีทำเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมนะแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ผมไปเล่น map อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะผมอ่านทุกเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณครับ ก็ซึ่งในหมัดแรกนะครับผมนะที่ผมจะพามาทำเนี่ยก็คือหมัดของทัตสึมากินั่นเองนะครับผมนะ ก็ วิธีการทำเนี่ยแล้วก็ต้องมาที่เกาะ ทหารเรือนะครับผมนะ เกาะเกาะทหารเรือเนี่ยก็ตรงมาตรงนี้นะครับผมนะจากเกาะกลางแล้วผมนะผมขอเรียกไอ้เกาะลึกลับเนี่ยว่าเป็นเกาะกลางนะ อ่าก็ เกาะทหารเรือก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับผมนะก็บินไปเลยนะครับผมนะ ก็ซึ่งพอเรามาถึงเนี่ย เอ่อทัตสึมากิก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ ใช้ object สิบอันกับอีก ห้าพัน fragment นะครับผมนะก็ มาดูกันว่า skill มันจะเป็นยังไงนะครับผมนะอันนี้ เอ็ม หนึ่ง นะครับผมนะ ก็จะเป็นการเอ่อ ยังไงอะ พัดพายุปะ ออกไปข้างหน้านะครับผมนะ ถือว่าไกลใช้ได้นะครับไกลพอตัวอันนี้ skill Z นะครับผมนะ จะเป็นการเอ่อ ทุ่มศัตรู ลงพื้นนะครับหลายๆทีนะครับผมนะ ก็ ทั้งหมดจะได้สามตัวนะครับผมนะ ที่ทัตสึมากิจะ ทุ่มได้นะครับผมนะก็จะได้แค่สามตัวเท่านั้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาเออ skill X นะครับผม จะเป็นการเรียกอุกกาบาตลงมานะครับผมนะสามลูกนะครับ ก็ ระยะใช้ได้อยู่ครับ cooldown ช้าหน่อยนะครับผมนะหมัดทัตสึมากิแต่ละ skill ของมัน แต่ต้องขอบอก skill แต่ละ skill เนี่ยแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ต่อไปก็ skill C นะครับผมนะ เอ้ย แป๊บนึง นี่ skill C ครับ ก็จะเป็นการเรียกพายุออกมานะครับผมนะพายุหลายๆอันเลยนะครับผม เรียกออกไปข้างหน้านะครับผมระยะไม่ไกลมากนะครับผมนะประมาณสองตัวเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับผมนะไม่ไกลมากส่วน skill V กับ เอ่อ F ใช่ปะ น่าจะไม่มีนะครับไม่ไม่มีอ่ะมันมีแค่สาม skill นะครับทุกคนนะ ก็ทัตสึมากิก็ ใช้ของ ก็ object กับ ห้าพัน fragment นะครับอ่าย้ำอีกที ก็ซึ่งผมไม่มีรูปนะเพราะว่าเออ ของทำทัตสึมากิของผมเนี่ยหมดไปแล้วนะครับผมนะให้น้องไปหมดแล้วนะครับก็จุดที่ทัตสึมากิเนี่ยจะเกิดเนี่ยก็จะมีเกาะทะเลทรายนะครับผมนะ ก็อยู่ข้างๆกันเลยนะครับผมนะกับเกาะทหารเรือนะครับผมนี่มันจะเกิดอยู่ตรงนี้นะ มันจะเกิดอยู่ตรงนี้เลยก็ค่อนข้างอึดนะครับผมนะก็ ถ้าเวลยังไม่พร้อมก็ หาเพื่อนมาสักคนหนึ่งนะครับผมนะลุมกระทืบนะครับผม ก็จุดที่สองนะครับผมนะที่ทัตสึมากิจะเกิดนะครับผมนะ ก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับผมนะ อาจจะเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ตรงนี้เลยครับผมนะ นี่สแปมเลยนี่แล้วก็ อีกที่หนึ่งนะครับผมนะก็จะอยู่เกาะน้ำแข็งเล็กนะครับผมนะเกาะหิมะเล็กนั่นเองนะครับผม ก็ซึ่งทัตสึมากิเนี่ยก็จะเกิดอยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับผมนะอ่าตรงนี้เลยนะครับผมทัตสึมากิจะเกิดตรงนี้นะครับผมนะ ก็ เออนะนัตสึเกิดนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวจะอธิบายเลยแล้วกันนะครับผมนะตอนที่ตีนัตสึนะครับผมนะ ก็ซึ่งหมัดของนัตสึนะครับผมนะ จะได้จากนัตสึเองเลยนะครับผมนะ เพราะว่านัตสึเนี่ย จะมี โอกาส drop orb ไฟนะครับผมนะซึ่งเป็น orb หมัดของนัตสึนั่นเองนะครับผมโอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมนะแต่ผมให้ความยากเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางแล้วกันนะครับผมนะหาไม่ยากมากแล้วก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับผมนะซึ่งรูปร่างของ orb ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะ และซึ่งวิธีการเปลี่ยนหมัดของนัตสึเนี่ยก็ต้องมาที่เกาะต้นไม้ใหญ่นะครับผมนะนัตสึก็จะอยู่หลังเกาะต้นไม้ใหญ่นะครับผม ก็คุยกับนัตสึเลยนะครับผมนะ ก็จะได้มาเป็นหมัดของหมัดของนัตสึนั่นเองนะครับผม ก็ เดี๋ยวผม โชว์ให้ดูนะครับผมว่า skill มันเป็นยังไงนะครับผมนะ ก็แรงใช้ได้นะครับผมนะ ต้องขอบอกเลย ก็ skill Z นะครับผมนะ จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะ นี่ จะเป็นการต่อย เอ่อหมัดไฟสองครั้งนะครับผมนะแล้วก็มันก็จะติด burn ด้วยนะครับผมนะ skill X นะครับผมนะจะเป็นเหมือนการ เอ่อปล่อยไฟออกไปข้างหน้าแล้วผมนะ นี่แล้วก็ถ้าเราหันเนี่ยศัตรูที่อยู่ข้างๆก็สามารถโดนได้เหมือนกันนะครับผมนะ และนี่ก็ ท่าที่ เอ้ยท่า C นะครับผมก็จะเป็นเหมือนระเบิดพลังมั้ง ก็ cooldown นานไปแล้วไม่ไม่โชว์แล้วโชว์แค่รอบเดียว โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับผมนะ ก็ส่วนกระทาฟรีเลนกับโกโจ วี สอง แล้วก็สุคุนะ วี สอง เนี่ยเดี๋ยวผมมาสอนทำอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย